บทบัญญัติแห่งประมวลรัษฎากร หมวด 4 ภาษีมูลค่าเพิ่ม มาตรา 83 ถึง 84 มาตรา 83 ภายใต้บังคับมาตรา 83/1 ให้ผู้ประกอบการจดทะเบียนยื่นแบบแสดงรายการภาษีตามแบบที่อธิบดีกำหนด โดยให้ยื่นเป็นรายเดือนภาษีพร้อมกับชำระภาษีถ้ามี ไม่ว่าจะได้ขายสินค้าหรือให้บริการในเดือนภาษีนั้นหรือไม่ก็ตาม การยื่นแบบแสดงรายการภาษีและการชำระภาษีสำหรับเดือนภาษีใดให้ยื่นภายในวันที่ 15 ของเดือนถัดไป เว้นแต่อธิบดีจะกำหนดเป็นอย่างอื่น การยื่นแบบแสดงรายการภาษีและการชำระภาษีให้ยื่นและชำระณที่ว่าการอำเภอท้องที่ที่สถานประกอบการตั้งอยู่ ทั้งนี้เว้นแต่อธิบดีจะกำหนดสถานที่เป็นอย่างอื่น ถ้าผู้ประกอบการจดทะเบียนมีสถานประกอบการหลายแห่ง การยื่นแบบแสดงรายการภาษีและชำระภาษีให้แยกยื่นและชำระเป็นรายสถานประกอบการ ทั้งนี้เว้นแต่ผู้ประกอบการจดทะเบียน จะยื่นคำร้องต่ออธิบดี ขออนุมัติยื่นแบบแสดงรายการภาษี และชำระภาษีรวมกัน ณ ที่ว่าการอำเภอท้องที่แห่งใดแห่งหนึ่ง หรือณสถานที่ที่อธิบดีกำหนดตามวรรค 3ก็ได้ และเมื่อได้รับอนุมัติจากอธิบดีแล้ว ให้ถือปฏิบัติตั้งแต่เดือนภาษีที่อธิบดีกำหนดเป็นต้นไป ในการยื่นแบบแสดงรายการภาษีตามวรรคหนึ่ง หากมีเครดิตภาษี หรือมีภาษีที่ต้องขอคืน ให้ดำเนินการตามส่วน 8 มาตรา 83/1 สำหรับกิจการบางประเภทและหรือบางขนาด ซึ่งผู้ประกอบการจดทะเบียนเป็นบุคคลธรรมดา อัตราพระราชกฤษฎีกากำหนดให้ผู้ประกอบการจดทะเบียน ยื่นแบบแสดงรายการภาษีและชำระภาษีตามช่วงเวลาภาษี โดยให้แต่ละช่วงเวลาภาษีมีกำหนดไม่เกิน 3 เดือนก็ได้ และเพื่อประโยชน์ในการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่ม สำหรับกิจการตามวรรคหนึ่ง ให้ถือว่าช่วงเวลาภาษีแต่ละช่วงตามที่กำหนด ในพระราชกฤษฎีกาเป็นเดือนภาษีสำหรับกิจการนั้นๆ มาตรา 83/2 เพื่อประโยชน์ในการจัดเก็บภาษี ให้ผู้มีหน้าที่เสียภาษีตามมาตรา 82/1 วงเล็บ 1 วงเล็บ 3 วงเล็บ 4 หรือวงเล็บ 5 และมาตรา 82/2 มีหน้าที่ยื่นแบบแสดงรายการและชำระภาษีเช่นเดียวกับผู้ประกอบการจดทะเบียน มาตรา 83/3 ให้บุคคลดังต่อไปนี้ เป็นผู้มีหน้าที่ในการยื่นแบบแสดงรายการภาษีแทนหรือร่วมกับผู้ประกอบการจดทะเบียน วงเล็บ 1 ในกรณีผู้ประกอบการจดทะเบียนเป็นคนไร้ความสามารถ หรือคนเสมือนไร้ความสามารถ ได้แก่ ผู้อนุบาลหรือผู้พิทักษ์แล้วแต่กรณี วงเล็บ 2 ในกรณีผู้ประกอบการจดทะเบียน หรือผู้นำเข้า เป็นบุคคลธรรมดาซึ่งถึงแก่ความตายได้แก่ ผู้จัดการมรดกทายาทหรือผู้ครอบครองทรัพย์มรดก วงเล็บ 3 ในกรณีผู้ประกอบการจดทะเบียนเป็นคณะบุคคล ที่ไม่ใช่นิติบุคคลได้แก่ ผู้อำนวยการผู้จัดการ หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ในคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลนั้น วงเล็บ 4 ในกรณีผู้ประกอบการจดทะเบียน เป็นนิติบุคคลได้แก่กรรมการผู้อำนวยการผู้จัดการ หรือผู้มีหน้าที่รับผิดชอบในการจัดการ วงเล็บ 5 ในกรณีผู้ประกอบการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลเลิกกัน โดยมีการชำระบัญชี ได้แก่ผู้ชำระบัญชีและกรรมการ ผู้อำนวยการ ผู้จัดการหรือผู้มีหน้าที่รับผิดชอบ ในการจัดการซึ่งดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนวันเลิกที่นิติบุคคลนั้น มาตรา 83/4 ภายใต้บังคับส่วน 13 และส่วน 14 ในกรณีที่ผู้ประกอบการจดทะเบียนยื่นแบบแสดงรายการภาษีไว้ไม่ถูกต้องครบถ้วน ไม่ว่าการคลาดเคลื่อนนั้น จะเป็นเหตุให้จำนวนภาษีในเดือนภาษี เปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ก็ตาม ให้ผู้ประกอบการจดทะเบียน ยื่นแบบแสดงรายการภาษีเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับ ชำระภาษีถ้ามีให้ถูกต้องครบถ้วน โดยยื่นณสถานที่ที่ได้ยื่นแบบแสดงรายการภาษีไว้ก่อน มาตรา 83/5 ในการขายทอดตลาด ให้ผู้ทอดตลาด ซึ่งขายทอดตลาดทรัพย์สิน ของผู้ประกอบการจดทะเบียน มีหน้าที่นำส่งภาษีมูลค่าเพิ่ม ที่ผู้ประกอบการจดทะเบียนมีหน้าที่ต้องเสีย ให้ผู้มีหน้าที่นำส่งตามวรรคหนึ่ง นำส่งเงินภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยยื่นรายการตามแบบนำส่งภาษีที่อธิบดีกำหนดณสถานที่และ กำหนดเวลาตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 52 และ ให้นำมาตรา 54 และมาตรา 55 มาใช้บังคับโดยอนุโลม ให้ผู้ทอดตลาด ที่เป็นส่วนราชการออกใบเสร็จรับเงิน ให้ผู้ซื้อในการขายทอดตลาด และจัดทำสำเนาให้กับผู้ประกอบการจดทะเบียน ที่มีหน้าที่ต้องเสียภาษีมูลค่า ที่มีหน้าที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มไว้เพื่อเป็นหลักฐาน ในกรณีที่ส่วนราชการขายทรัพย์สินของผู้ประกอบการจดทะเบียนที่ถูกยึดมาตามกฎหมายโดยวิธีอื่น นอกจากการขายทอดตลาด ให้นำความในมาตรานี้มาใช้บังคับโดยอนุโลม ใบเสร็จรับเงินที่ส่วนราชการออกให้ตามวรรค 3 และวรรค 4 ให้ถือเป็นใบกำกับภาษี เว้นแต่ใบเสร็จรับเงินที่ส่วนราชการออกให้ในการขายทอดตลาดทรัพย์สินของผู้ประกอบการจดทะเบียน ที่ต้องเสียภาษีตามมาตรา 82/16 ไม่ให้ถือเป็นใบกำกับภาษี มาตรา 83/6 เมื่อมีการชำระราคาสินค้าหรือราคาค่าบริการ ให้กับผู้ประกอบการดังต่อไปนี้ ให้ผู้จ่ายเงินค่าซื้อสินค้า หรือค่าบริการ มีหน้าที่นำส่งเงินภาษีมูลค่าเพิ่ม ที่ผู้ประกอบการมีหน้าที่เสียภาษี วงเล็บ 1 ผู้ประกอบการที่อยู่นอกราชอาณาจักร ซึ่งได้เข้ามาประกอบกิจการขายสินค้าหรือให้บริการในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราว และ ไม่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นการชั่วคราวตามมาตรา 85/3 วงเล็บ 2 ผู้ประกอบการที่ได้ให้บริการจากต่างประเทศ และได้มีการใช้บริการนั้นในราชอาณาจักร ทั้งนี้เฉพาะ วงเล็บก ผู้ประกอบการที่ได้ให้บริการทางอิเล็กทรอนิกส์ แก่ผู้ใช้ซึ่งเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียน วงเล็บข ผู้ประกอบการที่ได้ให้บริการอื่นนอกจากบริการทางอิเล็กทรอนิกส์แก่ผู้ใช้ทุกราย วงเล็บ 3 ผู้ประกอบการอื่นตามที่กำหนดโดยพระราชกฤษฎีกา ให้นำมาตรา 83/5 วรรค 2 มาใช้บังคับ มาตรา 83/7 ในการขายสินค้า หรือการให้บริการที่ได้เสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ในอัตราร้อยละ 0 ให้ผู้รับโอนสินค้า หรือผู้รับโอนสิทธิ์ในบริการ มีหน้าที่นำส่งเงินภาษีมูลค่าเพิ่ม ที่ตนมีหน้าที่ต้องเสียตามมาตรา 82/12 ภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ความรับผิดในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มเกิดขึ้นณที่ว่าการอำเภอท้องที่ที่บุคคลนั้นมีภูมิลำเนาอยู่ ให้นำมาตรา 83/5 วรรค 2 มาใช้บังคับ มาตรา 83/8 ภายใต้บังคับมาตรา 83/9 ให้ผู้นำเข้า ที่มีหน้าที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ยื่นใบขนสินค้าตามแบบที่อธิบดีกรมศุลกากรกำหนด ต่อเจ้าพนักงานศุลกากร ณ ด่านศุลกากรตามที่กำหนด ในกฎหมายว่าด้วยศุลกากร และ ชำระภาษีมูลค่าเพิ่ม ต่อเจ้าพนักงานศุลกากร พร้อมกับการชำระอากรขาเข้า ตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากร ในกรณีนำเข้าสินค้าเข้าไปในคลังสินค้าทัณฑ์บนตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากร หรือในกรณีนำเข้าเครื่องจักรหรือวัตถุดิบ เพื่อใช้ในการผลิตเพื่อการส่งออก ของผู้ได้รับการส่งเสริม ตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมการลงทุน ผู้นำเข้าจะวางเงินประกัน หลักประกัน หรือ จัดให้มีผู้ค้ำประกันเพื่อเป็นประกันภาษีมูลค่าเพิ่มแทนการชำระภาษีก็ได้ วิธีการประกันและการถอนประกัน ให้กระทำได้ตามหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขที่อธิบดีกำหนดโดยอนุมัติรัฐมนตรี ในการนำเข้าสินค้าที่จำแนกประเภทไว้ ในภาคว่าด้วยของที่ได้รับยกเว้นอากร ตามกฎหมายว่าด้วยพิกัดอัตราศุลกากร ซึ่งได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มตามมาตรา 81 วงเล็บ 2 วงเล็บค ถ้าภายหลังสินค้านั้น ต้องเสียอากรตามกฎหมายว่าด้วยพิกัดอัตราศุลกากร ให้ผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีตามมาตรา 82/1 วงเล็บ 3 ยื่นใบขนสินค้าและชำระภาษีตามวรรคหนึ่ง พร้อมกับการชำระอากรขาเข้าตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากร มาตรา 83/9 ในกรณีที่มีการนำสินค้า ที่นำเข้าเข้าไปในคลังสินค้าทัณฑ์บนตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากร หรือเขตปลอดอากร ถ้าภายหลังสินค้านั้นได้ปล่อยออกจากคลังสินค้าทัณฑ์บน โดยมิใช่เพื่อการส่งออก หรือได้มีการนำสินค้าออกจากเขตปลอดอากร โดยมิใช่เพื่อส่งออก ให้ผู้นำเข้าที่มีหน้าที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ยื่นใบขนสินค้า และชำระภาษีมูลค่าเพิ่ม ต่อเจ้าพนักงานศุลกากร พร้อมกับการชำระอากรขาเข้าตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากร มาตรา 83/10 ในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม วงเล็บ 1 สำหรับสินค้าที่นำเข้า ให้กรมศุลกากรเรียกเก็บเพื่อกรมสรรพากร และในกรณีของตกค้างตามมาตรา 78/2 วงเล็บ 3 ให้กรมศุลกากรหักภาษีมูลค่าเพิ่ม พร้อมเบี้ยปรับเงินเพิ่ม เพื่อกรมสรรพากร ตามหลักเกณฑ์ที่อธิบดีกำหนด วงเล็บ 2 สำหรับการขายสินค้าหรือการให้บริการที่ต้องเสียภาษีสรรพสามิตด้วยให้กรมสรรพสามิตเรียกเก็บเพื่อกรมสรรพากร มาตรา 84 เครดิตภาษีที่เหลืออยู่ในแต่ละเดือนภาษี จากการคำนวณภาษีตามมาตรา 82/3 ให้ผู้ประกอบการจดทะเบียนมีสิทธิ์นำไปชำระภาษีมูลค่าเพิ่มได้ ทั้งนี้ ตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่กำหนดโดยพระราชกฤษฎีกา หรือมีสิทธิ์ขอคืนพร้อมกับการยื่นแบบแสดงรายการภาษีของเดือนภาษีนั้น ตามมาตรา 83 หรือมาตรา 83/1 เว้นแต่ในกรณีที่มีการยื่นแบบแสดงรายการภาษีเพิ่มเติม เพราะ <coughs> การยื่นแบบแสดงรายการภาษีไม่ถูกต้องครบถ้วน <coughs> ตามมาตรา 83/4 ก็ให้มีสิทธิ์ขอคืนพร้อมกับการยื่นแบบแสดงรายการภาษีเพิ่มเติมนั้น มาตรา 84/1 การขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับการขายสินค้าหรือการให้บริการ ให้กระทำได้ตามเงื่อนไขดังต่อไปนี้ วงเล็บ 1 การขายสินค้าหรือการให้บริการ ในกรณีที่มีภาษีต้องคืน แต่ผู้ประกอบการจดทะเบียน มิได้ขอคืนตามมาตรา 84 ให้ผู้ประกอบการจดทะเบียน มีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอคืนภาษี ภายใน 3 ปี นับแต่วันพ้นกำหนดเวลายื่นแบบแสดงรายการภาษีสำหรับเดือนภาษีนั้น วงเล็บ 2 การขายสินค้าหรือการให้บริการในกรณีอื่น ให้ยื่นคำร้องขอคืน ภายใน 3 ปีนับแต่วันที่ได้ชำระภาษี คำร้องขอคืนภาษีให้เป็นไปตามแบบที่อธิบดีกำหนด ในกรณีที่ผู้ขอคืนภาษีเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียน ให้ยื่นคำร้องขอคืนภาษีณที่ว่าการอำเภอท้องที่ที่สถานประกอบการตั้งอยู่ และถ้า ผู้ประกอบการจดทะเบียน มีสถานประกอบการหลายแห่ง ให้ยื่นคำร้องขอคืนภาษีเป็นรายสถานประกอบการ ทั้งนี้เว้นแต่ ผู้ประกอบการจดทะเบียนดังกล่าวได้รับอนุมัติจากอธิบดีให้ยื่นแบบแสดงรายการภาษีและ ชำระภาษีรวมกัน ก็ให้ยื่นคำร้องขอคืนภาษีรวมกันณที่ว่าการอำเภอท้องที่ หรือณสถานที่ที่อธิบดีกำหนดตามมาตรา 83 วรรค 4 และในกรณีที่ผู้ขอคืนภาษี มิใช่ผู้ประกอบการจดทะเบียน ให้ยื่นคำร้องขอคืนณที่ว่าการอำเภอท้องที่ ที่ผู้ขอคืนมีภูมิลำเนา มาตรา 84/2 การขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม สำหรับการนำเข้าในกรณีดังต่อไปนี้ ให้กระทำได้ตามเงื่อนไขดังนี้ วงเล็บ 1 ในกรณีผู้นำเข้ามีข้อโต้แย้งตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากร หรือเป็นคดีในศาล การขอคืนภาษี ให้กระทำภายใน 6 เดือน นับแต่วันที่ได้รับแจ้งคำวินิจฉัยข้อโต้แย้งอากรขาเข้าเป็นหนังสือ หรือนับแต่วันที่มีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วแต่กรณี วงเล็บ 2 ในกรณีผู้นำเข้า ที่มิได้เป็นผู้ประกอบการจดทะเบียน ได้ชำระภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว และต่อมา ได้ส่งสินค้ากลับออกไป การขอคืนภาษีให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไข และอัตราส่วนเช่นเดียวกับการคืนอากรขาเข้าตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากร ที่กำหนดไว้ สำหรับขอคืนอากรขาเข้า คำร้องขอคืนภาษีตามมาตรานี้ ให้เป็นไปตามแบบที่อธิบดีกำหนด ในกรณีผู้ขอคืนภาษี เป็นผู้ประกอบการจดทะเบียน ให้ยื่นคำร้องขอคืนณที่ว่าการอำเภอท้องที่ตามที่กำหนดในมาตรา 84/1 วรรค 3 และ ในกรณีผู้ขอคืนภาษี มิได้เป็นผู้ประกอบการจดทะเบียน ให้ยื่นคำร้องขอคืนณด่านศุลกากรขาเข้า มาตรา 84/3 การคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม ให้ผู้ได้รับคืนภาษีได้รับดอกเบี้ยตามหลักเกณฑ์ ตามมาตรา 4 ทศ มาตรา 84/4 ให้อธิบดี มีอำนาจกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไข ให้ผู้เดินทางออกไปนอกราชอาณาจักรที่ซื้อสินค้า จากผู้ประกอบการจดทะเบียนเพื่อนำออกไปนอกราชอาณาจักร ขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มที่ถูกเรียกเก็บไว้แล้วได้